ครับ สวัสดีครับ นี่ก็มาแบบเดือดๆกำลังสิสี่โมงเลยกำลังสิออก เกลือเขาไก่ก่อน กินน้อยๆก็พอบ่ต้องกินหลาย กินน้อยๆ เออ กินแค่นี้ล่ะ กินน้อยๆโอ้ลมมา